ซี พี ยู ที่ขายดีที่สุดในไทยกับเดือนตุลาที่ผ่านมา AMD Ryzen ห้า เจ็ดพันห้าร้อย เอฟ เรามาดูที่ตัวกล่องกันครับสำหรับ ซี พี ยู Ryzen ห้า เจ็ดพันห้าร้อย เอฟ ตัวนี้มาพร้อมกับราคาที่เป็นมาตรฐานนะอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทตามร้านค้าชั้นนำทั่วไป แต่สามารถหาซื้อได้ใน Shopee ที่ราคาประมาณ สี่พัน ต้นๆ สี่พัน กลางๆ แบบนี้ และมาพร้อมกับความน่าสนใจในฝั่งของสเปคเยอะมาก แต่ก่อนอื่นเรามาดูกันที่ตัวกล่องกันก่อนสำหรับตัวกล่องของ ซี พี ยู ตัวนี้ก็จะเป็นมาตรฐานเดียวกับตัว Ryzen เจ็ดพัน Series ทุกตัวที่ผ่านมาของ AMD เขานะครับ ก็คือจะเป็นกล่องสีเทา แล้วก็จะมีลวดลายนะครับที่เป็นสีส้มตัดออกมาแบบนี้ ส่วนนี้คือหน้าสัมผัสของตัว ซี พี ยู ครับสำหรับด้านล่างก็จะระบุเอาไว้ AMD Ryzen Series ที่เป็น เจ็ดพัน Series เนาะและมีเลข ห้า อยู่ด้านนี้นะครับ ด้านบนก็จะมีสติกเกอร์ระบุมาไว้ตรงนี้ว่าเป็นรุ่นแบบไหนอย่างไรนะ ก็ระบุไว้อย่างชัดเจนเลย ข้างในของตัวกล่อง ซี พี ยู ตัวนี้จะมีตัว Heatsink มาด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะดูกันว่าภายในกล่องเป็นอย่างไรนะ เปิดกล่องออกมา ก็จะเจอกับคู่มือมี คิว อาร์ code ตรงนี้ หนึ่ง เล่ม แล้วก็จะมีเป็นนี่คู่มือแผ่นพับตรงนี้ หนึ่ง เล่มนะครับ รวมไปถึงมีอะไรอีกไหม ไม่มีนะ ถ้าเป็นสติกเกอร์นะครับ ถ้าเป็น Intel จะแปะมากับกระดาษใช่ไหม แต่ตัวนี้จะเป็นสติกเกอร์ที่อยู่ในแพ็กเกจ ซี พี ยู ตรงนี้มาเลยนะ แล้วก็ในกล่องสีดำตรงนี้มีอะไร จะเป็นชุดระบายความร้อน Wade Stealth นะครับ ก็คือตัวพัดลมระบายความร้อนพร้อมกับ Heatsink และทาซิลิโคนมาให้เรียบร้อย ตรงนี้ก็จะเป็นตัวซิลิโคนเขาทามาให้แบบกลมๆนะครับ ตัว Heatsink ก็จะเป็น Heatsink อลูมิเนียมและ ซี เอ็น ซี มานะ ไม่ใช่คลี่ฟินบางๆ แต่จะเป็นการ ซี เอ็น ซี แทนก็มีฟินอยู่ข้างในตรงนี้ และเป็นขาล็อก ซึ่งขาล็อกสี่มุมตรงนี้จะเป็นขาล็อกที่เราต้องถอดตัวยึดจากเมนบอร์ดออกมาก่อน และขันตัวนี้ลงไปนั่นเองนะครับ ส่วนด้านบนก็จะเป็นตัวพัดลมนะฮะ ขนาดเดี๋ยวผมวัดสดให้ดูกันเลยแล้วกัน พัดลมจะอยู่ประมาณ เก้าเซนติเมตรนะครับ วัดจากไม้บรรทัดตัวนี้นะ แล้วก็อื่นๆใดๆนะครับ มีตัวหัวเชื่อมต่อเป็น พี ดับเบิลยู เอ็ม แบบ สี่ รูนะครับ ก็จะปรับรอบพัดลมได้ผ่านตัวเมนบอร์ดนั่นเอง ก็เวลาใส่ก็เสียบลงปุ๊บขันเรียบร้อยแล้วก็จิ้มนี่เข้าไปเรียบร้อยพร้อมใช้งาน แต่สำหรับใครที่ใช้กลุ่มของเมนบอร์ดที่เป็น ไอ ที เอ็กซ์ และ Heatsink มันสูงเกินไปนะครับ จะเอาตัวกรอบตัวนี้ออกสามารถทำได้ด้วยการขันน็อตที่มุมตรงนี้ หนึ่ง ตัว สอง ตัว สาม ตัวและ สี่ ตัวเพื่อเอาเฟรมที่เป็น AMD ตัวนี้ออกมาได้นะครับ เรามาดูกันที่ตัว ซี พี ยู กันสำหรับ ซี พี ยู ตัวนี้ก็จะเป็น ซี พี ยู ที่รองรับ Socket เอ เอ็ม ห้า นะครับ นั่นก็หมายความว่าคุณสามารถใส่เมนบอร์ดได้ตั้งแต่ชิปเซ็ตที่เป็นตัวถูกก็คือ เอ หกสองศูนย์ นะครับ ที่เป็น เอ หกสองศูนย์ เอ็ม ขยับมาจนถึง เอ็กซ์ แปดเจ็ดศูนย์ ในปัจจุบันก็สามารถรองรับกันได้ทุกเมนบอร์ดกันเลยนะฮะ แต่สำหรับ ซี พี ยู ตัวนี้อีกจุดเด่นเลยก็คือจะรองรับแรมแบบ ดี ดี อาร์ ห้า เท่านั้น อาจจะมองเป็นจุดเด่นก็ได้ หรือบางคนอาจจะมองว่าเป็นสิ่งที่อาจจะไม่ชอบก็ได้ เพราะว่าบางคนอาจจะมีแรม ดี ดี อาร์ สี่ อยู่ ต้องขยับมาเป็น ดี ดี อาร์ ห้า เท่านั้นนะครับ ใส่ได้สูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์สำหรับตัวแรม แล้วก็ Socket เอ เอ็ม ห้า อย่างที่เราแจ้งกันไปก็จะเป็น Socket แบบไร้ขา จะไม่มีขา pin มาแล้วนะครับ อันนี้เป็นข้อดีนะฮะที่ ซี พี ยู แต่ขา pin ไปลงที่บอร์ดแทนนะ เหมือนฝั่งของค่ายฟ้าเลย รหัสต่างๆ ก็จะระบุมาไว้ครบถ้วนครบครันนะครับ สเปคของตัว ซี พี ยู เองก็จะมาพร้อมความเร็วสูงสุดอยู่ที่ ห้า กิกะเฮิรตซ์ นะครับ เป็น ซี พี ยู แบบ หก core สิบสอง thread และ cache ระดับ สาม หรือ แอล สาม cache อยู่ที่ สามสิบสอง เมกะไบต์นะครับ ก็เพียงพอกับการเล่นเกม เพียงพอกับการ live stream ได้อย่างสบายๆ ในงบประมาณช่วง สี่พัน กว่าบาทเท่านั้นเอง ตัวนี้กำลังไฟนะครับอยู่ที่ ที ดี พี หกสิบห้า วัตต์ ที เจ Max อยู่ที่ เก้าสิบห้า องศาเซลเซียส และสามารถ พี บี โอ ได้ก็คือปรับแต่งความเร็วกันได้ผ่านเมนบอร์ดกันเลย เพื่อเพิ่มความแรงให้มันสูงขึ้น แต่แนะนำว่าให้ใช้ตัว Heat Sink เพิ่มเติมกันหน่อย อาจจะเป็น sink ลมที่มีคุณภาพสูงขึ้นมา ไม่เกินพันหนึ่งก็ตอนนี้จะมีเป็นของ เอ็ม เอส ไอ ก็น่าสนใจนะครับ ตัวล่าสุดที่เป็น เอ เอ สิบสาม นะครับ ตัวนั้นก็ระบายความร้อนตัวนี้ได้อย่างสบายๆแน่นอนนะฮะ สเปคต่างๆเดี๋ยวผมจะขึ้นเอาไว้ให้ดูตรงนี้สำหรับตัว ซี พี ยู ก็ไปหาจับจองกันได้ แต่เดี๋ยวเรามีการทดสอบให้ได้ดูกันนะครับสำหรับการเล่นเกม และการทดสอบในเรื่องของความแรงผ่านตัว Cinebench ต่างๆ การตัดต่อวิดีโอต่างๆ ติดตามกันต่อได้เลย ก็ต้องบอกว่าเป็น ซี พี ยู ที่คุ้มจริงๆนะครับ เล่นเกมได้ทุกเกมเลย Full เอช ดี ก็ไร้ปัญหา แล้วก็ผมมาดูตัว Cinebench กันด้วยนะครับ Cinebench อาร์ ยี่สิบสี่ ทดสอบความร้อนกันคะแนนอยู่ที่ หกร้อยเจ็ดสิบ ใช้ sink เดิมความร้อนสูงสุดอยู่ที่ ร้อย องศา ถ้าใช้งานในรูปแบบโหลด ซี พี ยู จัดเต็มนะครับ แต่ถ้าเราเปลี่ยน Heatsink นะ อันนี้เป็นตัวของ Deep Cool Assassin วี ซี Elite ตัวใหม่นะครับ ความร้อนหายไปเยอะเลย นี่ไม่ได้เปิด พี บี โอ นะ แต่ถ้าเปิด พี บี โอ ก็จะ boost มาที่อยู่ประมาณ auto นะครับ ร้อย วัตต์ ก็ต้องบอกว่าเป็น ซี พี ยู ที่คุ้มค่าแรงเล่นเกมทำงานได้ดีทีเดียวเชียวครับ